ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวย สุพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ได้ข่าวว่าสัปเหร่อเนาะค่ะ มาถ่าบอกเลขตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่เช้าฮอดค่ำเนาะค่ะ แล้วมื้อนี้มาเปิดประตูบ้านมาก็เห็นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นโตแดงจึ่งขึ่งหลังไปส่งสการหรือว่าไปเผาศพกลับมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าไปงานศพหั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นสัปเหร่อเนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่ในวัดในวานั่นล่ะค่ะพี่น้อง เวลาคนตาย เพิ่นก็สิคอยทำการเผาศพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ถืกใจก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ บัดนี้เฮามาไปฟังที่มาที่ไปของสัปเหร่อเอกเนาะค่ะ ว่าเพิ่นได้มาจั่งใดโตแดงจึ่งขึ่งฮอดหกโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสัปเหร่อเอก
ฮัลโหลบอกเลย
เมื่อวานก็มาถ่ายอยู่แต่เช้า ว่าฝันดีมาคุ้มบอกเลข เมื่อเช้า เมื่อวานนี่มาถ่ายอยู่แต่เช้าจนฮอด 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
เมื่อคืนนี่ค่อยกลับ เมื่อนี้ก็มาแต่เช้า เปิดประตูพ้อรถ
คือสิอยาก
อยากบอกเลขอย่างไง อยากบอกเลขว่าฝันดีว่าซั่น ว่าไปงาน ว่าไอ้ไปเผาศพ เนี่ย ไปเผาศพไอ้ แต่มื้อใด แต่มื้อใดเสี่ยเอก ไอ้
สามมื้อก่อน
เว้าสีดังๆ เด้อ อัน
ไปเผาศพแต่มื้อใดก่อน
สามมื้อก่อน
สามมื้อก่อน
ครับ
เผาศพมีหญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
บัดนี้อาชีพอีหลีนี่คือเฮ็ดอีหยัง เป็นหยังก่อน
ไปเผาคน
ไปหาเผาคน
แม่นครับ
ว้าย
เอาง่ายๆ ว่าเป็นสัปเหร่อวันต่อไป
แม่นครับ
ว่าเพิ่นว่าเอกนี่เพิ่นเวลาไปหันมานี่ก็เพิ่นก็สิอยู่กับ เอาง่ายๆ ว่าอยู่กับโลงเย็นน่ะนะ อยู่กับโลงเย็น มีผู้ใดตายก็โทรมาเพิ่นก็ไปโลงเย็น แต่ว่าบัดนี้ข้อดีของเพิ่นนี่คือ สมมุติว่าญาติพี่น้องเขาเจ้าบ่มีผู้บวชให้จังซี้ เสี่ยเอกลงทุนโกนหัวบวชให้ทันทีเลย
ค่ะ เป็นบุญได้บุญพร้อมเนาะ
เออ เปลี่ยนซั่นนี่บ่แม่นธรรมดานี่
นี่ผม
เนี่ย หัวผมยังวัดโป่งอยู่นี่
เออ
บวชให้เขาเจ้าคือกัน
โอ้ แน่นอนเนาะ
บวชให้เขาเจ้าพร้อม เป็นสัปเหร่อพร้อม เผาศพเผาหยังพร้อมเรียบร้อย
ให้ว่าผู้ใดบ่มีลูกมีหลานนี่ก็บ่ได้คิดยากว่าบ่มีคนบวชจูงเนาะ
แม่น บวชให้พร้อม เป็นแต่ได้บุญกุศลแต่นี่
ค่ะ
แต่ว่าบาดนี้ประเด็นก็คือว่าเป็นหยังคือได้มาถ่าคักแน่ แต่ตั้งแต่เมื่อวานนี่แต่เช้าฮอด 5 ทุ่ม เมื่อเช้านี่เปิดประตูมาพ้อรถ มาถ่าบอกเลข
อ๋อ
แต่นี่เดี๋ยวนี้
แสดงว่าฝันดีคักเลย
เผาศพผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ไอ้ที่3มื้อที่ผ่านมานี่
แม่นครับ
เพิ่นมาเข้าฝันซั่นบ่
แม่น
หลัง
มันเป็นตัวแดงอื้อคืน
เป็นตัวแดงจึ้งครึ่งพุ่นน่ะ
มันมีแดงหนึ่งแต่แดงสองทับที่แปดทับที่เก้าทับห้าทับหก
โอ้ย
หกตัวเลย
ให้หกตัวพุ่นตัวนี้
เออ
บ่มันบอกตัวนี้ตัวเก้านี่
อ่า
มันตัว
แปลข่อยนำแน่เว้าแล้วนะ
มันแดงจึ่งครึ่งเลย เว้าชัดๆเนี่ย เว้าชัดๆ
เห็นเลขแน่ๆ ก็ค่ะ สัปเหร่อเอก
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ห้า
ห้า
หก
ห่วย มันสิครบ 10 ตัวตัวนั้น
โอ้
ว่านี่
หกตัว
บ่
มีสองตัวนี้
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
เออ หกตัวเลย
โอ้ แสดงว่าเห็นแดงจึ่งครึ่งเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ
ฝันจักมื้อแล้วนี่
สองมื้อ
สองมื้อเอ้า
โอ้โห
ก็แปลว่าก่อนที่ไปเผาศพผู้ที่ไปเผาศพไอ้ผู้ชายนี่ หลังผู้ชายผู้ที่ไปเผานี่บอกครับ
แม่นครับ
มาบอก มาเข้าฝันน่ะ
อยู่บ้านนาไส้มาบอก
อยู่บ้านนาไส้
แม่นครับ ผู้ตายบ้านนาไส้มาบอก
กลับมาจากงานศพยามคืนมาฝันเลยติ
แม่นครับ
โอ้ หลังจากไปส่งสการพ่อพี่น้องทั้งบ้านผมเอิ้นส่งสการ ไปส่งสการก็ไปเผาศพอีหยังก็เจ้าเรียบร้อยกลับขึ้นมา
เจ้าโต
เอกก็ว่ามาฝัน มาฝันนี่ละ มาฝันเห็นเลขก็คือ 128956 ว่าซั่น นี่ครับ หกตัว แต่ว่าเพิ่นก็เว้าเว้นระยะกันอยู่ดอก คือ 128 กับ 956 แล้วแต่ผู้ใดสิไปตัดเอาจังใด เกียบมันครบ 10 ตัว
บัดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาบอกจังใดแน่ เว้าสู่ฟังแน่
วันนี้เพิ่นมาบอกว่า
เออ
เลขของเก่าเด้อซั่น
โอ้
เมื่อคืนนี่ฝันอีกบ่นี่
แม่นครับ วันนี้มันบอกว่า 128 นี่ 9 กับ 5 กับ 6
โอ้
มาบอกตัวเก่านี่ครับ
โอ้ โอ้ รางวัลที่หนึ่ง หกตัวเนาะ เพิ่นบอกว่ามาตัวเก่า
เอาจังซี่ พ่อพี่น้องคือสิบ่เข้าใจดอก ผมฟังรู้เรื่องอยู่ เพราะว่าคุกคีกับแกมาโดน เอาจังซี่สิอธิบายสู่ฟังเนาะ เอาเป็นผมอธิบายซะ คิดว่าหลายท่านหลายคนฟังนี่คือสิบ่เข้าใจดอก แม่นบ่
ลอง
เข้าใจบ่นี่
เราเว้าบ่ค่อยชัดแหม
นั่นล่ะ สาเหตุสิเว้าสู่ฟังบัดนี้เนาะ เรื่องของเรื่องน่ะ มื้อหนึ่ง หว่าง 3 มื้อคืนหลังนี่ล่ะ ลาวไปเผาศพไปส่งสการคนตาย หรือคืออาชีพลาวนี่เป็นสัปเหร่อ ไปเผาคนตาย คือผู้ชายนี่ตายบ้านนาทรายนี่นะ หลังจากที่เผาแล้วกลับคืนมา มานอนอยู่เฮือน ผู้ชายผู้นี้เนี่ยกลับคืนมาหาลาวมาบอกเลข มาบอกเลขช่วงลาวนอนนี่ล่ะ เข้าฝันเอาไป แล้วมาบอก 128 กับ 956 เนี่ย ลาวก็เลยพยายามสิมาบ้านนี่ มาบ้านในบุญพารวยนี่ พยายามสิมาบอก มาให้สัมภาษณ์ เพิ่นอยากสัมภาษณ์ ก็ที่แรกก็ว่ามันเพิ่นเว้าเล่นเนาะ มาถ่าอยู่ตั้งแต่มื้อเช้านี่จนฮอด 5 ทุ่มของมื้อนั้นล่ะบัดนี้มื้อเช้านี่มาแต่เช้าเปิดประตูมาพ้อโลด แต่ว่าบัดนี้หลังจากที่มาเข้าฝันแล้วมื้อคืนมื้อวานนี่ผมบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นแล้วมาบัดนี้มื้อเช้านี่เพิ่นมานอนมื้อคืนนี่มาฝันอีกมาฝันว่าไอ้ผู้เก่าหั่นล่ะผู้ที่บ้านนาทรายนี่ตายนี่เห็นบ่
แม่นครับ
มาบอกอีกแม่นแล้วเลขตัวนี้ติ
แม่นแล้วเลขตัวนี้นะครับ
เออ
เลขตัวเก่าครับ
อันนี้อธิบายเด้อพ่อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นอาจสิเว้าบ่ชัดเจนก็เลยอธิบายสู่ฟังคันผู้ใดเข้าใจแล้วก็อย่ามาว่ากันเด้อพ่อพี่น้องคันฟังเข้าใจก็ว่ากันไปคันผู้บ่เข้าใจก็อธิบายสู่ผู้บ่เข้าใจละฟังบาดนี้เคยฝันจังซี่ดูบ่
อยู่ครับ
ฝันได้เลขนี่แหม
อยู่
ดูอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่เคยไปให้สัมภาษณ์ทางใด
แม่นครับ
เที่ยวนี้มั่นใจเป็นพิเศษ
แม่นครับมั่นใจพิเศษ
มั่นใจเป็นพิเศษ
แม่นครับ
น่ะเห็นบ่ 128
แม่น
956
แม่นครับ
เลขซุมนี้เนี่ยสิตัดซื้อสามตัวอยู่บ่ หรือสิไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 โลด 128956 โลด
ซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ
เออลอตเตอรี่ เอา
มักหยังบ่มัก มักแดงจึ่งครึ่งนี่นะ เว้าให้สู่ฟังใหม่แน่ เขียนให้แดงจึ่งครึ่งเลยติ
แม่นครับ เขียนให้ดีตัวแดงจึ่งครึ่ง
อ๋อ นี่ล่ะอันมัก
เขียนคักเขียนแน่เนาะ โอ้ย คันงวดนี้เลขถืกนี่ก็สิเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้อยู่แล้วผู้ตายก็ได้เนาะ แม่นบ่ สัปเหร่อเอก
แม่นครับ
ครับ คักอยู่เนาะ บัดนี้ก็เลขตัวเลขนี่เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว สิให้สัปเหร่อเอกโชว์จักหน่อย โชว์เนี่ย ว่าฝันจังซี่ล่ะ วันต่อไป ที่แรกเอาคำเว้าซะก่อน คันสิว่านั่นน่ะนะ คันสิว่า เอ้า สิเอาตัวเลขมาเว้าโลด คันสิว่าก็นี่ก็คือเพิ่น
อยากให้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นพร้อมเนาะ อยากให้รู้จักเพิ่นนำ
อยากให้รู้จักนำ นั่นที่ปีหนก็บ่มาให้สัมภาษณ์จักเทื่อดอก มื้อนี้อยากสัมภาษณ์แฮงแล้ว คิดว่าเลขสิถืกแท้วันต่อไป แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เห็นแดงจึ่งครึ่งปานนี้สิบ่ถืกอยู่บ่ สัปเหร่อเนาะ
ถืกแล้ว ถืกบ่ถืกก็ลองเบิ่ง เลขก็เป็นจังซี่ล่ะ 128 กับ 956 นี่ล่ะ ผู้ใดสิไปสับตัวใดใส่ใส่ก็แล้วแต่
สิเลือกหกตัวแล้วรางวัลที่ 1 เลยก็ได้ แม่นบ่
ก็ได้ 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 สัปเหร่อเอก งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 มั่นใจส่ำใดสำหรับเลขชุดนี้
มั่นใจแน่นอนนะครับ
มั่นใจแน่นอน
แม่นครับ
คือว่าแม่นแล้วงวดนี้
แม่นแล้วครับ
คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลดบ่
แม่น
<laughs>
ครับ นี่ครับ ตามนี้นะ
เออ ตามนั้นเลยเนาะ
ตามนั้นเนาะ
เออ
ชัดเจนแต่เนาะ ตอนนี้ก็ที่ซ้ำนี่ตัวมีหยังที่ฝากฮอดเอฟซีวะ
บ่ครับ บ่มีครับ
ซ้ำนี่เนาะ ซั่นเนาะ รบกวนซ้ำนี่เด้อ ซั่นก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็สรุปตัวเลขแนวทางของสัปเหร่อเอกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ที่ได้มาถ่าบอกเลขเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เบิดมื้อเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตั้งแต่เช้าจนฮอด 5 ทุ่มเนาะค่ะ พี่น้อง เพิ่นฝันดีคักเนาะค่ะ สัปเหร่อเนาะค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง เห็นฮอดโตแดงจึ่งครึ่งฮอดหกโตค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาเด้อค่ะ 128 956 ค่ะ พี่น้องค่ะ มักก็ค่อยจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เห็นเพิ่นมีความตั้งใจก็เลยอยากให้พี่น้องโชคหมานเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ